สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับมาพบกับผมนะครับ konaOra Kung นะครับ วันนี้วันพึ่งรีลีกครับเรามาตี PVP กันดีกว่าครับผม ช่วงนี้ก็น่าจะลงแต่คลิป PVP นะครับ เพราะว่าเพิ่งออกมาจากบ้านนะฮะและคลิปนี้ก็ อัดตอนที่อยู่บนรถนะครับผมแล้วมาใส่เสียงที่หลังนะครับอ่ะทีมนี้ผมค่อนข้างกลัวนะครับเพราะเขามีดาวินชีนั่นเองนะครับผม อ่ะแล้วก็กดตีไปเลยนั่นเองนะครับผม โอเค ตอนนี้เราเรียกตัวที่ให้เขาก๊อปไปก่อนนะครับ ก๊อปแบบ ให้เขาก๊อปเฉยๆอ่ะ แบบตัวที่ไม่เก่งนะครับ ไปให้เขาก๊อปนะครับ แต่เบาแสงเขาค่อนข้างถึกนะเนี่ยครับผม นะเขาเอลซ่าผมก็แช่ไปนะครับผมเขากดโล่ผมก็แช่ไปนะครับ แต่ทีมนี้ค่อนข้างที่จะเล่นยากนะครับผม มีดาวินชีนั่นเองนะครับผม นี่เอลซ่าสับดาบไป นี่หายหมดนะครับผม นี่กลางปีกเนี่ยครับ มัน reset กันไม่หยุดเลยครับ เอลซ่าของผมเนี่ย เขาพัดมานะครับผมแล้วก็พัดกลับนั่นเองนะครับผมนะ ดาวินชีเขาก็ไปอีกแล้วครับ แต่แป๊บเดียวตายครับผม เพราะว่าทีมเราเริ่มสะสมตัวได้เยอะแล้วก็ตีป้อมแตกไปเป็นที่เรียบร้อยครับผม อ่าครับผม นี่นะครับ ตีชนะไปหนึ่งทีมนั่นเองนะครับผม เรามาตีต่ออู้ทีมนี้โทวะร้อยเจ็ดห้านะครับผม แล้วก็ตีไปเลยสิครับผม โทวะเขาแพ้ทางธาตุเอลซ่าผมนะครับผม นี่นะครับก็เรียกสามตัวไปเหมือนเดิมนะครับ เพราะทีมนี้นะครับ ไม่มีตัวก๊อปนั่นเองนะครับผม นะแล้วก็เรียกนะครับ นี่เขาสลับมานะครับ เอลซ่านัตสึเราไปสบายเลยครับผม ไม่ว่าผมผมผมหมายถึงไปตีบ้านเขาสบายนะ นี่โทวะตัวเอลซ่าผมสับดาบนะครับผมเหมือนโทวะเขาสลับมาเพื่อให้เราสะสมตัวนะครับผมแล้วก็ตีชนะนั่นเองนะครับผมอ่าเขากดโลดแล้วก็กดแข็งไปนะครับผมใช้ไอเทมแก้ทางแล้วก็ตีป้อมแตกไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม
อ่าเกมนี้ก็ชนะไปนะครับผม นี่นะครับอู้ขึ้นลีกเงินสามนะครับ เพื่อนๆจบลีกอะไรกันนะครับ สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ส่วนผมนะครับ จบ เอ่อเงินนะครับ เงินหนึ่งครับผม ได้บี้มาเพิ่มนะครับผม บี้นี้ผมจะดองไว้นะครับผม ดองไว้เปิดอะไรต่างๆนั่นเองนะครับผม กดทีมนี้แล้วก็กดไปเลยนะครับผม แล้วเราก็เรียกเหมือนเดิมนะครับผม ถ้าทีมเขาไม่มีตัวก๊อปนะฮะ อู้ป้ายตำนานสามสิบหกนะครับ ที่ใช้ พี ร้อยมานะครับผม อุ้ยแต่เขาเรียกตัวได้เยอะจัง แล้วก็ ทีมนี้เราก็พอถูดูโดยไถ่ไปได้อยู่ครับผมนะ นี่เราชิดบ้านเขาแล้วนะครับผม นี่เขากดแข่งเราก็กดโล่มาครับผม เพราะว่าถ้าโดนขีปนาวุธของเขาไปเนี่ย ทีมเราเจ็บแน่ครับผม ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผม ผมมาอัดอยู่ข้างบ้านนะครับผม นี่แล้วก็ตีป้อมแตกไปที่เรียบร้อยนะครับผม โอเค แล้วก็ตีต่อกันเลยครับผม เจอทีมนี้เราไม่เล่นนะครับผม มีตัวบินนะครับผม ก็ลีหนีไปเลยสิครับ อ่า ทีมนี้นะคะเป็นป้าย ยู หกสิบเอ็ด นะครับผม เราก็ตีไปเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับผม เพราะว่าเขาใช้ พี ร้อยนะครับผม นี่แล้วก็เรียกเอลซ่านัสึแล้วก็มูนเยลลี่ ต่อไปก็เรียกบอสเค แล้วก็กด auto คูณสอง แล้วก็เรียกเบนิมารุนั่นเองนะครับผม ผมจะใช้แค่หน้า A นะครับผม เพราะว่า หน้า B มัน ผมไม่รู้ว่าผมชอบใช้แค่หน้า A ครับ แร่มันไม่ค่อยพอนะครับ เกียร์รถแร่ผมเปิดไม่ได้เลยอะ เกลือจัดๆเลยครับผม ล่าสุดจริงๆอะมันเหลืออยู่ สองพัน สองพัน กว่าบี้อะผมเอาไว้เปิดมูนเยลลี่อะผม มันมาการันตีพอดีเลยอะนะ เฮ้ยทีมนี้เขาเอาแบบนี้มาครับ เราก็กดตีไปเลยสิครับผม ไม่ต้องลังเลนะครับผมนะ นี่นะครับ แล้วก็ เรียกมาเหมือนเดิมครับผม ก็ตีไปต่อเนื่องครับผม นี่ เขาพัดมานะครับผม เรายังไม่พัดสวนนะครับ เพราะว่าฮีโร่เขายังไม่ชิดบ้านของเรานะครับผม เอ้ย renger แต่เขากดแข็งมาเราก็กดโล่นะครับผม เพราะว่า แข็งนี่มันไอ้นี่อยู่แล้วนะครับผม เขากดลูกบอลไฟมานะครับ เราไม่กดกลับนะครับ เพราะว่าเราตีป้อมเขาแตกเป็นที่เรียบร้อยนั่นเองนะครับผม โอเคนะ โอเคนะครับผม สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย